ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ Yii framework two Training นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ class helper นะครับ ในที่นี้จะเป็น helper ที่มีชื่อว่า Html helper นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ตัว เอ พี ไอ นะครับ เอ พี ไอ ของ Yii Framework นะครับ yii framework dot com นะฮะ slash doc ขีด สองจุดศูนย์ นะครับ ขีด yii helpers html นะครับ โอเคนะครับ อ่า โอเค ก็มาดูตัวที่สำคัญสำคัญนะครับ ตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี property นะครับจะเป็น attribute order void element นะครับ แล้วก็จะมี method ต่างๆนะครับ method เหล่านี้นะครับ ก็เป็น method ในการ generate นะครับบางอย่างนะครับ อย่างเช่น method A นะครับ ก็จะ generate hyperlink นะครับ active checkbox นะครับ checkbox list drop down list อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมี สอง แบบนะฮะ มีแบบที่เป็น active กับแบบปกตินะครับ drop down list ปกติกับ drop down list แบบเป็น active นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันเลยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูอันแรกกันเลยนะครับ A นะครับ generate hyperlink ทำไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิกคลิกเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของอตัวนี้นะครับนะครับเป็น public method นะครับ public method โอเคนะครับสำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะผมจะสร้าง action ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ site controller นะครับ โอเคนี่ก็มี action ครับ public function action A โอเค Return this render a โอเค ก็เดี๋ยว render ตัวนี้นะครับ มาเพิ่มใน view site นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ new php a php นะครับ โอเค ไปดู เอ พี ไอ กันนะครับ ก่อนที่จะใช้ Html helper นะครับ เราจะต้องทำการ use เข้ามาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ use Yii helpers แล้วก็ html เราต้อง use เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทดสอบดูนะครับ echo html a มามาแล้ว คือข้อดีของ NetBeans เนี่ยมันก็จะมีตัว suggestion นะครับโผล่ขึ้นมาให้เรา เราก็จะเอาตัว option นี้นะครับ text ขอสมมติว่า Programmer Thailand ยู อาร์ แอล dot com นะ option นะครับ สำหรับ option นะฮะเราก็ไปดูว่า option มันจะเป็นอะไรนะฮะ option มันเป็น array นะฮะ นี่ option เป็น array เราก็ ใส่ array เข้าไปนะครับ อย่างเช่น target อืม blank นะครับ test นะครับ ผมก็จะรัน นะฮะ localhost slash yii two basic app web index dot php นะครับ เท่ากับ site slash a นะ โอเค ก็จะเห็นว่ามันจะมีลิงก์โผล่ขึ้นมานะครับ พอคลิกนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมาเปิดในหน้าต่างใหม่นะครับ ลองคลิกขวา view page source นะครับ ก็ นะฮะตรงนี้เห็นไหมครับ target เป็น blank คลิกขวา inspect element ตรงนี้นะครับ target blank ถ้าเราเพิ่มนะครับ สมมติว่ามันเป็น bootstrap นะครับ เราจะใช้ class btn btn success อย่างนี้ก็ได้นะครับ refresh เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มัน เอ่อ ก็จะเป็น option เสริมให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของการ ใช้งานนะครับ ลิงก์นะครับที่เป็น แท็ก แท็ก A นะครับ จาก helper Html helper นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดวิดีโอเป็นช็อตๆนะครับ เพื่อให้เรียนรู้ ในแต่ละตัวแต่ละตัวไปเลยนะครับ ก็จะ ได้ search ข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น main idea นะครับที่เราจะทำ ลิงก์นะครับ จาก helper Html helper นะฮะ ของคลาส ของ Yii Framework เวอร์ชันสอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆต่อไปเลยนะครับ